ได้ป่ะ ได้นะ
ตรงไหนก่อนตรงไหนก่อน
ปัจจุบันนี้มูลค่าการค้ามากกว่า ใช่ครับแล้วรถเข้าออกนี่ก็ประมาณ 500,000 คันต่อปีเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างฐานะที่เราเป็นสมาชิก
ให้ดูอะไรบ้าง
องค์การอนามัยโลกนะครับก็ปฏิบัติแล้วนะครับ แต่ในโครงการเฟสที่ 2 ที่จะต้องเตรียมการรองรับในเรื่องของบูธอำนวยความสะดวกรถเข้าออกในเรื่องของห้อง ครับผมก็เลยทางกรมศุลกากรก็แก้ปัญหาโดยไปของงบประมาณปกติครับ ในเรื่องของระบบศุลกากรนี่เราร่วมมือกันอยู่แล้วครับประสานกันอยู่ตลอด
คนไทยกับคนไทยถามเล่า
เคสหลายอย่างที่เขาเลยร้อนครับ ซุกเข้ามาใน ร่างกาย
ไม่ถึงครับ